ใครที่ใช้มือถือ Android น่าจะเคยเจอปัญหานี้มาเหมือนๆกันครับ นั่นก็คือเวลาที่เราต้องการจะเอาแอปพลิเคชันตัวนี้ออกจากมือถือเรา มันจะมีทางเลือกอยู่ 2 ทางนั่นก็คือ ลบหรือถอนการติดตั้งเฮ้ยจริง ๆ แล้วใช้ตัวไหนถึงจะถูกต้องล่ะ เวลาที่เราต้องการจะเอาแอปพลิเคชันออกจากมือถือ Android ของเรานะครับ วิธีทำมันก็ไม่ได้มีอะไรยากก็แค่กดค้างไว้ที่ตัวแอปพลิเคชันนั้น และมันก็จะขึ้นให้เลือกมาว่าถอนการติดตั้ง หรือนำออกครับอ้าวตกลงถอนการติดตั้งกับนำออกต่างกันยังไง ต่างกันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในมือถือบางรุ่นอย่างเช่น vivo ตัวนี้หรือ samsung ครับมันจะมีหน้าจอ 2 ส่วนก็คือหน้าจอหลักและหน้าจอโฮมต่างๆครับซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆ จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดเลยในขณะที่หน้าจอที่แสดงเป็นหน้าจอแบบนี้ครับ หากเราเลือกที่จะทำการนำออกครับ มันหมายความว่าการนำแอปพลิเคชันตัวนี้ออกครับ มันจะนำออกจากหน้าจอหลักตัวนี้ครับ แต่จะมีเจ้าตัวแอปพลิเคชันพวกนี้อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราอยู่เหมือนเดิมครับ ซึ่งหากเราต้องการนำกลับไปไว้ที่เดิม เราก็สามารถทำได้ครับ โดยการแตะค้างไว้และลากขึ้นไปที่บริเวณหน้าจอครับผมนั่นก็หมายความว่าเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้มันยังอยู่ในมือถือของเรา มันไม่ได้หายไปไหนเลย เพราะฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องก็คือกดค้างไว้ และเลือกทำการถอนการติดตั้งครับ ผมตกลงอีกครั้ง วิธีนี้จึงจะถูกต้องในการที่นำแอปพลิเคชันออกจากมือถือของเราแบบขาดไปเลยครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ